สำหรับยางรถยนต์เก่าแล้วนะครับถ้าเกิดมันแตกมันรั่วแล้วเนี่ยการนำไปใช้งานก็คือใช้ไม่ได้โดยปกติแล้วเราก็จะเห็นบ่อยๆว่าการนำยางรถยนต์เก่าไปใช้งานเนี่ยก็จะนำไปเป็นกระถางสำหรับปลูกผักมีทั้งแบบที่กลับหน้ายางหรือไม่กลับหน้ายางนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำทั้งสองรูปแบบเลยวิธีที่1นะครับเราจะทำแบบไม่กลับหน้ายางใช้อุ้งมือกดขอบยางลงไปแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดชิดขอบนี้นะครับเราปาดได้ร่องแล้วก็จะใช้เคียวแทงเข้าไปในร่องแล้วก็ค่อยปาดไปเรื่อยๆตามวงขอบที่เราเจาะตั้งแต่แรกหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะยกหน้ายางข้างหนึ่งออกส่วนที่ปาดออกเราจะนำไปเป็นฐานของตัวยางที่เราจะทำเป็นกระถางปลูกผักเราจะหงายขึ้นแล้วก็เราจะเอายางเส้นนี้ไปวางอีกทีนึงก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการปลูกผักได้เลยต่อไปเราจะทำแบบกลับหน้ายางให้ดูใช้อุ้งมือกดแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดให้ทะลุผ้าใบก่อนต่อไปเราก็จะใช้เคียวเลาะหน้ายางด้านนี้ออกซึ่งตัวนี้เราก็จะเก็บไว้ทำเป็นฐานต่อไปนะครับเราจะกลับยางขึ้นมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำเป็นลวดลายเราก็จะหาปากกา mark จุด 6-8 ตำแหน่งเราจะทำเป็นลายโค้งก็หากันแบบนี้นะครับเราจะตัดตามลายนี้ออกแบบได้เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราใช้คัตเตอร์กรีดเป็นรูพอที่เคียวจะเข้าได้ก่อนขั้นตอนต่อไปให้เราใช้เคียวลากตามรูปที่เราวาดเลยตัวนี้เราก็จะเอาออกขอบตัวนี้เราต้องปาดให้ชิดทุกขอบเราก็จะใช้ส้นเท้าเหยียบบริเวณขอบแล้วเราก็ค่อยไล่กลับขึ้นมาหลังจากที่เรากลับหน้ายางแล้วเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ประโยชน์ของการปลูกในยางรถยนต์ก็คือเราสามารถที่จะดูแลได้ง่ายควบคุมในเรื่องของอาหารแล้วก็พวกวัชพืชพวกแมลงศัตรูพืชได้ง่ายอายุการใช้งานของยางรถยนต์อยู่ได้ค่อนข้างที่จะนานนำไปปลูกผักได้หลายรอบใช้ปลูกกับพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดช่วยให้เราประหยัดในเรื่องของการซื้อกระถางปลูกหรือภาชนะในการปลูกผักแบบอื่นได้เทคนิคการเปลี่ยนยางรถยนต์เก่าให้เป็นกระถางปลูกผักเทคนิคนี้เราทดลองแล้วได้ผลดีครับ